ที่เรื่องเขาขายที่เขา
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้ว เสียงงอนมาเลาะปลา โอ้บ่อยากกะติมานั่ง
โอ้ปืนเสียงมาเนี่ย
นี่งอนกูว่านอยู่เนี่ย
ถึงตีกันนี่สิ
เด้ต้นพิลังกาสา
มันไม่ไปหรอก
นี่
ไม่ใช่เลยไม่อยากว่านเลย
เนี่ยกูว่านอยู่ใต้เนี่ยเหลี่ยมพับพับพับอยู่
ว่านมาเส้นเลย
โอ้ยแต่ที่กูมามือแรกเด้
ฮะ
เนี่ยกูว่านนี่นี่
โอ้นะคะมาช่วงเดียวกัน
มาช่วงประมาณแรง
โอ้ยแรงๆเลย นี่ครับ
ๆเตรียมอยู่ กูว่านอยู่นี่กูหรือกูว่านทางเทิงวะโมเมนต์กูบ่ได้ว่านอยู่นี่
โอ้
โอ้โหเหลี่ยมใหญ่อยู่เด้งอนกว่าโอ้หลายงอน
ผมยังเห็นเหลี่ยมนี่เหลี่ยมเดียว
เหลี่ยมหลายอยู่โอ้มีตัวนี้นะ อีทันบ่ล่ะ พวกมึงเทิงเหลี่ยมบ่
เอาเอามาผืนเดียวเว้ยสองผืนพอดี
เนี่ยเมื่อนั้นกูว่านอยู่พุ่นกูบ่ได้ว่านอยู่นี่หรือกูว่านอยู่นี่วะ เออว่านอยู่นี่ว่านนี่นี่กูว่านนี่ละนี่กูเอานั่นวางกูไม่ค้ำไว้นี่ แม่นอยู่กูว่านอยู่นี่ละ จนบ่ทันแหบ่ปลาเหลี่ยมหลายเด้อวะ เหมือนแหนเบาบ่แหน้อยมาเนาะ
ว่านได้วะว่านได้
กูว่าดึกขึ้นไปเทิงบ่มันปิวมาทางใต้
แต่ตัวนี้มันบ่ปิวเลยนะครับ
มันหนักเด้
ลงเสียขึ้นนั่นเลย
อ๋อ หัวไปเลยหัวพวกหัวไปกลางๆอย่างนั้น
เดี๋ยวหาก่อนมัน
พวกอยู่ซื้อหัวไหลอ่ะ
เออที่นี่
เออ
หายแล้ว
เอาให้กลมนะมึงนั่นๆๆเห็นบ่น่ะโอ้เป็นฝูงมัน
มาเสียที่นั่นถ้ามันไม่อยู่ถ้ามันลง
โอ้ยต้องแง่นขึ้นไปถึงหน่อยนึงว่าหั่น แต่ว่าอยู่หั่นก็หลายอยู่เด้
เอาเสียขึ้นมา
เอาเสียขึ้นจักหน่อยก่อนกูเลยงึดไหล ม่อน โอ้มื้อนั้นกูว่านทางเทิงงั้นอยู่นี่กูบ่ได้ว่านเพราะกูเห็นว่าน้ำมันสีเลิกกูเลยบ่ได้ว่าน ก็แหนั่นมันเบาเนาะดึกสวดลงไปยัง กองกันอุบลูบอยู่ ทันบ่กัน
โมเมนต์ได้นี่ โอ้เต็มเลยวะ
เตี้ย
เต็มตีนเลย
อิหยัง หิน
ปลา
บ่มีไม้บ่
บ่มีมีแต่หิน
แต่หม่องหันมีไม้เด้หม่องเทิงๆน่ะที่กูค้ามื้อนั้นน่ะ
เสียไว้ก่อน ไฟตายว่าเอาไง
<laughs> เมื่อกี้ยังตัวเดียว ตัวเดียวขอรออยู่ติ
อุ้ยก้อนหิน ไปใช่ล่ะโอ้เด็กก็เหยียบหลายตัวอยู่
มันออกปอมหรือบ่
แม่งเนี่ยเดี๋ยว ตัวเอ้าไปเทแล้วหายโอ้พี่
ประเด็นใส่หมวกลงไปน้ำอยู่
ใส่หมวกลงมาเล่น
เดี๋ยวก็ไปน้ำน้ำหรอก เสียนงอนใส่หมวกมุดน้ำ มาแล้วตัวแรก เหลี่ยมพับๆเฮ้ยคือว่าเต็ม
เต็มอยู่ ลงหม่อง
มันแลนบ่
แม่นมันแล่นได้เด้มีก้อนหินอยู่กลาง ตีนไม่ใช่วะ หาตีนแหะบ่เห็น นึกว่างู
เห็นปะ
ไอ้ที่
เอาอย่างนั้นนอนขาวๆอยู่น่ะ
เฮ้ย
เนี่ย นั่นน่ะกูเลี้ยวไปเห็นนี่น่ะปลาบ่เออนั่นน่ะดิ้นนี่น่ะ
อยู่กลาง
อ๋อมันอยู่กลางเตะ
กลางแหเลยนี่
ว่าแม่นนั่นตีนแห
โอ้ย เสืออยู่เสือ
<laughs>
แล่นลื้อๆๆๆนี่
มามื้อนั้นขนาดกูงุ้มเอากูยังได้ตั้งเกือบแกงหน่อยนึงเนาะ เหียหน่อย มาอีกแล้ว
เห็นปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บตกน้ำ เสียงนกเขาถึงนั่นพึบพึบพึบอยู่
ลูกเขาใหญ่แล้วนี่
เสียงนกเขาตีกันมั้งนะ
มันเอิ้นหาคู่
พึบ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 นี่เกี่ บ่อันพึบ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 เนี่ยเสียงตีกันพึบพึบอยู่ถึงใบไม้
เฮ้ยวะไหนคือเห็นอยู่
มันคือเห็นอย่างนั้น
จังว่าไหนเห็นอยู่ดิ
บ่ต้อมตีนลงไป
เฮ้ย เหมือนแต่เดียวไหม
แหนี่จากเส้นกัน
เดี๋ยวก่อยวะ น้อยกว่าหมู่ตัวนี้
เส้นหนึ่งบ่ได้อยู่มั้งเนาะ
มีวะ
ฮึ ยังอ่ะ
อย่าโดดดิ พี่โดดก่อน
ยังโดด เสียงงาไม้หักยังครับ จระเข้น้อย เอาหายไปใส่เบิดก่อน
นี่หนู นี่ตื่นไม่ใส่
ไล่เขาเผาแล้วบ่
เปียกอู้หูตัวไง
เอาไหมเอาไหม หัวขาวกลากเยอะ
เต็มจอมไหมวะ
วันนี้หลายครับเสียนงอนบอกว่าหลาย
โอ้ยตัวอ้วน
มีตัวรุ่นดิ ของแท้ได้เส้นงอนว่า
นี่บักคลือ บักอ้วน้
โอ คือ
ใส่ตัวนึง ลงมาอยู่เขาลงมาอยู่จอม
มันเข่าเผาเบิดเอ้ยมันเข่าจอมเบิด
หายากเลย
ต้อมหมดเลย เห็นมั้ย ว่าเป็น <laughs> โอ้ โอ้ย ตัวนี้
กูโดดออกเลยวะ
เฮ้ย รอดได้ติงั้น
ตัวน้อยแหละ
ตัวนี้ใส่ได้ครับใส่สวย โอ้เพียงงอนเพีย นี่อยุตีนทั้งไง เห็นปะ
โดดออกแล้วเลยนะ
เห็นปะ ตัวน้อยเตี๋ย
บ่น้อยนะ
คือพับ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 นี่ ใส่สวยอีกแล้วตัวนี้ เมื่อที่กูได้ไป อัน
ทำนั่นติ
ในอันว่าปลาอันตาปิ้งให้ตาตักเขาแล้วตักเขาอีกมันคือสิแซ่บหลายคือสิมัน
มักเหลือปลาทุ่มนี่มักมักเลยเนี่ย
เออ ตามึงแซ่บหลายว่าซั่น
มื้อนั้นไปพูดล่ะ ไปอัน มุ่งไหวเออไปอันว่างเดียวไปฮอดมุ่งไหว ไปอันพุ่นก็ไป
ตามึงอะ
อหย่างว่าอันพุ่นบ้านน้อยพุ่นล่ะ
ตามึงไปไสไปคนเดียวติ
เออโหยไปเฮ็ดหยังหั่นน่ะอยู่บ้านนั่นแหละเนาะ ไม่อยากให้ไปมันไปไกลโพด
อืม
ผมเลยบอกรัก นั่งขี่รถออกไปให้ซั่นดอกบ่ต้องให้ออกไปไสดอกให้ เฮ็ดหยังอยู่บ้านล่ะดอก
ให้เราสานดัง สานนั่น อิหยังก็
นี่แหละ
สานอิหยัง
คืนนี้ละว่าสิเอาไปไหว้ไว้ในบ้านเจ้าของ ใส่ลูกเกินขนาดนี้น่ะ หนักเลย
ก็พอดีดอกส่ำนี้
บ่อั่นตาพานบ่ไหวเลยเอาให้ผม
อ๋อ
แหตัวนี้แม่สาว
เบิ่งเนี่ยเอาไปมื้อนั้นกูเอามาหว่านโยนจอมลงแล้วมาพันกันอยู่พี่เบิดปานนั้นยังได้ปลา <laughs> คันบ่พันกันน่ะสิได้หลายมื้อนั้นน่ะที่กูหว่านอยู่เนี่ย ปลาหลายครับ รอบนี้หว่านทันปลามันเหลี่ยมครับ
ไปไสแล้ววะ
มีแต่ใส่งามๆ
หมดแล้วบ่ฮะ
ต้อมตีนรถ
ต้องหาให้เลยนะ แต่ว่าจอม
โอ้ยยามมื้อเว็นคือไปแต่ยามคือไปตามมุดยิงดีแท้งั้น
แค่เหนือปัญหา
อยู่นี่ติ
งั้น มันเดือนหงายเด้
อ๋อมื้อนี้เดือนยามนั้นมันเดือนหงายคักเนาะ
ถ้าเดือนบ่หงายมันใครอยู่ ความขาด
โอ้คือที่ขาด
เกี่ยวกับ บ่ได้ขายอะ
โอ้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  นี่เกือบบ่ได้เกือบบ่ได้
โอ้ เครียดเลยผม
<laughs> นี่ ว่าสิกำเอาหันกำบ่ทัน มันตำมือมันเต้นก่อน โอ้พูนล่ะติดอยู่พูนล่ะตัวใหญ่บ่งั้น บีบหัวแล้วบ่ บี้ไว้แล้วบ่
ยังบีบ
อ๋อคุ้มคุ้มรอบนี้คุ้ม บอกแล้วว่าแต่ปลาบ่เหลี่ยมว่าแต่ปลาบ่เหลี่ยม <laughs> มาเสียกู <laughs> ตางบอกไปว่านพูนห้อยอันไดโนเสาร์ล่ะ
พูนสูงๆพูนเหรอ
เออ
เอ้านะพันหมุน
เอา <laughs> มันเข่ามันเข่ามันบอกว่ามันอยู่บ่ทันหมู่มันไปพร้อมหมู่นั่น
มันมีหมู่มันก็เลยอยากไปนำ
เห็นหมู่ไปอยากไปนำแล้วก็ว่านหม่องพักน่ะงั้นมื้อนั้นกูว่านนะ มันสิลงพักหน่อยนึงอ่ะ ได้ตัวใหญ่อยู่พักหั่นละ โอ้ผู้ละได้หอบขึ้นเลยก้อนหินนะ <laughs> ทางเส
นี่นะเดี๋ยว
คุ้มคุ้มคุ้มรอบนี้
มาคุ้มแล้วผมหนาว
<laughs>
ย่างใจดีกัน นี่แหละบ้านเดี๋ยวพักกระพ้าวันนี่แหละโลด
เมื่อกูว่านทั้งเทิงหัน ทั้งเทิงหันมันก็ได้อยู่เด้ แต่ว่าติดแต่ว่ากูเอาแหน้อยมาเท่านั้นต่างว่าแหสำนี่ล่ะว่าซั่น
แหง
<laughs> วานค่อยๆหนึงแหพันกันลุบอุ้มอยู่
ไม่เห็นมันเหลี่ยมหลายมันคือไม่หลายวะ
มันหลายอยู่แหมันน้อยแหมันต้อม
บ่ผมเห็นมันเหลี่ยมหลาย
อ๋อ
มีน้อยเดียว
โอ้กูเห็นเหลี่ยมหลายอย่างนี้เหลี่ยมพับพับพับอยู่
โอ้ยมีกล่องมุดนี่ใครอยู่
เอาบ่ออกมาเนาะ รอบเดียวได้แกงหน่อยนึงแล้วเนี่ย
หลายๆก็มันนั่น
ไหลก็แล้วเนาะแหอันนั้นเบาๆนึงเนาะสูมาโยนป๋อมลงอย่างไหลไปดีขนาดไหลไปครึ่งนึงก็ยังได้อยู่เนาะ ถ้าบ่ไหลนี่สิปานใดมื้อนั้น บัดนี้ไล่ไปไล่มาอย่างเอ้ามีหอนไม้อยู่นี่ตัวไหนซั่นดอก
แล้วหอยปลาสวยหอยแข็ง
เออ ปลาสอยหัวแข็งแล้วที่มันเหลี่ยมขาวๆคักๆนี่
บ่ลงเลย เอานะพันบ่ลง
มันออกเกือบได้นะงั้น
ออกไว้เหลือหัวสุบดูดิ ไอ้หัวสุบคือออกไปเด้ปลาอันแหบตัวนี้
ติดนั่น
เนี่ยตัวนี้ตาเฮ็ดให้พิเศษ ตาน้อยกว่าหมู่ ทีกูเสียงหุ่น
เฮ้ย เทื่อเดียวได้แกง เอ้า เอ้า
ไม่ ปล่อยบ่ได้
ใส่หัวแข็ง ใส่หัวแข็ง หัวแข็งสมชื่ออีหลี ตัวน้อยนึง
เดี๋ยวว่าตัวน้อยๆยังติด เอ้ย เหลือดิ ก็เชื่อติดเด้อนะพัน
เออ นั่นแหละตัวนึง เออ โอ้ย ติด คนน่ะติด งาม เจียวแล้ว
ตัวหนึ่ง
เอา ยังเหลืออีก ไปยังงั้น โอ้ ปลาค่อยล้ำตินี่ ไปยัง
จัก
เอา
ปลาแปบ
ปลาแปบ ปลาแปบ ปลาแปบ
ปลาลูกกำ
เออ ปลาแปบ รอบเดียว รอบต่อไปครับ